นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครนายก เข้าร่วมงานรัฐพิธี วันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ามอบชุดสื่อประชาสัมพันธ์จำนวน แปด ชุด ให้แก่บริษัทแฟลตเอ็กเพรสจำกัดจำนวน แปด สาขาในพื้นที่จังหวัดนครนายก นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครนายก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นางรัชดาวันน้อยพาณิชย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายสอนชัยตรวจงูเหลือม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจประเมินและผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ร่วมตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม แห่ง นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายคมสันสิงห์เจริญ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครนายก บูรณาการร่วมตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการที่ไม่ได้มายื่นขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก จำนวน สอง แห่ง นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครนายก เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ ศาลาการเปรียญวัดดงละคร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครนายกประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด ภายใต้แนวคิดแรงงานสามัคคีน้อมสดุดีองค์ราชานำพาเศรษฐกิจไทย ร่วมใจป้องกันโควิด โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธี นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก กล่าวรายงานกิจกรรม โดยมีผู้ร่วมงานหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครนายก นายจ้าง ลูกจ้าง อาสาสมัครแรงงาน รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าประชุมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค จังหวัดนครนายก ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นางรัชดาวันน้อยพาณิชย์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายสอนชัยตรวจงูเหลือมนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายสันติประจูทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำ เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสันติประจูทรัพย์ พนักงานตรวจแรงงาน รับคำร้องคอรเจ็ดของลูกจ้าง จำนวนหนึ่งคน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย นางสาวสาครสนธิเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายสันติประจูทรัพย์ พนักงานตรวจแรงงาน ให้คำปรึกษากฎหมายคุ้มครองแรงงาน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างหนึ่งเดือน จำนวนหนึ่งคน หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ของหน่วยงานหรือส่วนงานในจังหวัดนครนายก ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ